ครับก็ขอสวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกพรพิวัฒน์ทัศนพร หรือผู้กองพร วันนี้จะมาแนะนำรายการกลุ่มรวมพลังสันทราย พบปะประชาชนพี่น้องชาวตำบล สันทรายอำเภอสารภีเชียงใหม่บ้านเฮา รายการนี้ จะเป็นรายการที่เป็นประโยชน์ และสร้างสรรค์ หากใครมี ความคิดและไอเดีย ที่ดี ที่เป็นประโยชน์ ต่อตำบลสันทราย ของเฮา ก็เสนอแนะ และสามารถ นำมาออกใน YouTube ชื่อช่อง ผู้กองพร ชาแนล ในรายการของกลุ่มรวมพลังสันทรายนะครับ ครับสำหรับวันนี้ เป็น EP 1 ของรายการ กลุ่มรวมพลังสันทราย ผมมีข้อคิดเล็กๆน้อยๆ ที่จะนำเรียนพ่อแม่พี่น้อง เพื่อฟังเป็น แนวคิดนะครับ ในชีวิตของคนเฮานะครับ มันมี3สิ่ง ที่มันสามารถหวนกลับคืนมา ได้ก็คือ <coughs> 1. คำว่าโอกาส โอกาสนี่ มักจะมีมาบ่อยนักนะครับในโอกาส เมื่อมันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลย อย่างเช่นช่วงโอกาสที่เฮา กำหนดอายุกฎเกณฑ์กา ของการกำหนดที่อยู่ในโอกาสต่างๆที่ว่าบางทีเพิ่นก็กำหนดอายุตัวนั้นตัวนี้เวลาเฮาปล่อยมันผ่านไปมันก็ผ่านไปเลยโอกาสที่เฮาน่าจะขวนขวายหาก็กลับมาเอา ก็มันผ่านแล้วก็เลยว่าเพื่อเฮาจะหวนหาให้มันมาได้ละเกินอายุแก่เกินวัย ข้อที่2เวลาครับเวลาก็เหมือนกัน ผ่านไปทุกวินาที ทุกวัน เหมือนกับสายน้ำที่มาไหลย้อนกลับ จะทำให้เราหวนหาอดีต มันมาได้ ทุกวันนี้เราต้องอยู่ตามปัจจุบัน หรืออนาคตที่เราวางไว้ที่เขาว่าเขาจะต้องทุ่มเทในส่วนตัวนั้นคือมันไปให้ถึง ข้อตี้สามครับ กำพูด กำพูดของคนเฮานี่ก็เหมือนกับ มันเป๋นนายของคนพูด แต่ถ้าเมื่อพูดหรืออู้ไปแล้ว มันกลับมาเป๋นนายเฮา ก็ถึงว่าคนเฮานี่ก่อนจะอู้หยัง หื้อมีแนวนึกคิดก่อน ว่าตี้เฮาอู้ออกไปนี่มันสมควรหรือเปล่า มันสมควรกับกาลเทศะหรือเปล่า คนฟังจะฟังในด้านสนิทหู หรือว่าจะเป๋นฟังในด้านเบื่อหน่าย ก็ลองดูอีกนะครับ กลับมาเป๋นบทเรียนแล้วว่า นึ่ง กำพูดของคนเฮาเมื่อพูดออกไปแล้ว กลับเป๋นนายเฮา ครับ ก็ขอฝากกับป้อแม่ปี้น้องบ้านเฮา หื้อผ่อสังเกตแค่นี้นะครับ ครับ สำหรับโอกาสนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณมากครับ